จะทาสีฝ้าใหม่ เพราะฝ้าเก่าเป็นรอยด่างจำเป็นต้องขัดสีฝ้าเก่าก่อนออกไหมครับคือถ้ามันไม่ได้เป็นฝุ่นไม่สีไม่ร่อนไม่เป็นแผ่นไม่เป็นอะไรมันแค่กระดำกระด่างอ่ะพูดง่ายหรือไม่เป็นเชื้อราด้วยนะถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยคุณจะต้องทาตัวฆ่าเชื้อราก่อนก็ทาทับได้เลยแต่ถ้าอย่างที่บอกเนี่ยมีเชื้อราดูกระดำกระด่างเป็นคราบแล้วไม่แน่ใจเชื้อราก็ทาน้ำยาฆ่าเชื้อราทาสีรองพื้นแล้วทาทับไม่ขัดนะครับปกติเราก็ไม่ได้ขัดนะครับแค่เฉพาะจุดที่มันมีเป็นคราบใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยที่จะทานะครับไม่ได้ต้องทาหมดทั้งผืนนะครับไม่ค่อยขัดนะครับมันไม่เหมือนผนังเนี่ยบางทีปูนมันร่อนต้องเอาออกแต่งใหม่แต่ฝ้าไม่ค่อยมีปัญหานี้ครับส่วนใหญ่ก็จะทาไปเลยขัดก็อาจจะเสียหายด้วยนะเพราะมันสมมติเป็นยิปซัมเนี่ยคุณไปขัดตรงๆเลยกระดงกระดาษฉีกอีกกลายเป็นไม่เสียเป็นเสียไปส่วนใหญ่ก็ไม่ขัดกันแล้วครับ ต่อเติมบ้านส่วนครัวด้านหลังบ้านยาว 15.5 คูณ 3 ทำฐานรากเหมือนตัวบ้านคือฐานแผ่แต่ยึดกับตัวบ้านกลัวดินที่ใส่ด้านหลังทรุดและดึงบ้าน ทรุดครับใช่ ต่อให้บอกว่าเอ้าก็บ้านเดิมก็ฐานแผ่อันใหม่ก็ฐานแผ่ลึกเท่ากันจำได้ไหมลุงช่างพูดเสมอว่า พอคุณทำเสาเข็มขนาดเดียวกันรับน้ำหนักเท่ากันแต่ทำคนละปีมันก็ทรุดไม่เท่ากัน นึกภาพง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานรากหรือเสาเข็มนะฐานรากแรกของบ้านทำปีนี้ปีแรกเขาจะทรุดลงไประดับหนึ่งแต่มันทรุดทั้งบ้านไงคุณก็ happy ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีรอยร้าวขึ้นมันทรุดไปละ2เซนเอาให้เห็นตัวเลขง่ายๆพอปีที่2คุณมาต่อครัวคุณบอกไม่เป็นไรครับผมจะทำฐานรากเท่ากับฐานรากเดิมเลยที่ระดับเดิมเลยให้รับน้ำหนักเฉลี่ยมาเท่าเดิมเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมฐานรากบ้านเนี่ยมันเป็นขึ้นปีที่2ของฐานรากชุดนี้แล้วแต่ฐานรากใหม่ มันเป็นเวลานับศูนย์นับวันแรกของฐานรากใหม่ ซึ่งพอสิ้นปีถัดไปเนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้ขึ้น ฐานราก2ตัวเนี่ยจะทรุดแบบนี้ตัวแรกเนี่ยเดิมปีที่แล้วทรุด2เซนต่อ1ปีปีนี้เขาจะทรุดอาจจะทรุดแค่เซนเดียวเพราะอัตราการทรุดตัวมันจะไม่ได้เท่ากันทุกปีมันจะมากที่สุดปีแรกแล้วก็ลดลงลดลงเรื่อยๆคือดินข้างล่างมันจะพอทรุดแล้วมันจะแน่นขึ้นแน่นขึ้นอ่ะมันจะทรุดน้อยลงเช่นพอปีนี้เขาทรุดแค่เซนเดียวแต่ไอ้สำหรับฐานรากใหม่ที่คุณเพิ่งต่อเติมใหม่เนี่ยมันเป็นปีแรกของเขา ซึ่งเขาก็จะทำตัวเหมือนไอ้ตัวแรกเนี่ยโดยการที่ทรุดเท่าไหร่ครับ2เซนเอาแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นสิ้นปีที่2ไอ้ตัวเก่าทรุด1เซนไอ้ตัวที่2ทรุด2เซนสิ่งที่เกิดก็คือคานที่ล้างไว้มันจะฉีกบ้านจะอ้ามันคนละเวลาพอเวลาที่ไม่เท่ากันมันจะทรุดไม่เท่ากันนะครับเพราะนั้นเลยต้องแยกนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มเลยเนี่ยดีที่สุดคือแยกนะครับ